สวัสดีครับผม สวัสดีสายฟรีทุกคนพอดีผิดพลาดนิดนึงนะครับผม ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันเพราะผมไปดูเขามา อ่า อันนี้ผมเมื่อเช้าผมงัวเงียผมก็จำเขามา เพราะว่าถ้าเกิดเป็น เอส เอส อาร์ ที่แบบว่าเลือกได้อะมันก็โอเคนะครับผม สรุปแล้วอันนี้ไม่ใช่นะครับผม บัตรแรกเนี่ย บัตรอันแรกที่ใช้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม เพชรเนี่ย มันเป็นการสุ่มตัวละคร เอส เอส อาร์ ที่เรายังไม่มีนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีหลาย ๆ ตัวสมมุติเราไม่มีตัวเกลือเรามีหมดแล้ว แต่ถ้าตัวที่แบบตัวที่ว่ามันจำเป็นต้องใช้อย่างเออหลงไม่มี แต่ว่าพวกเกลือเกลือพวกเยี่ยนพวกอะไรออกมาหมดแล้วเงี้ย เราก็น่าซื้อ แต่ถ้าเกิด อ่าพวกเยี่ยนพวกอะไรยังยังไม่ออกอย่าไปซื้อครับผม เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ ถ้าอย่างนั้นซื้อบัตรเนี่ยครับผมว่าผมว่าสุ่มดีแล้วก็มาซื้อตัวนี้ แนะนำเลยนะ แนะนำจากสายฟรีแนะนำเลย ตัวเนี้ยอ่าสุ่มวิญญาจารย์หนึ่งอาชีพนะครับ สายอาชีพ โอโอกาสก็ยังดีกว่าแบบนั้นนะ ใช่ไหมมันเสี่ยงน้อยกว่า เราเลือกสายอาชีพได้เลย สมมุติเราอยากได้สายโจมตีว่องไว อาจารย์เออหลงอยู่ในสายโจมตีว่องไวอะไรเงี้ย เรามาเลือกตัวนี้เลย อ่า อันนี้สำหรับคนที่ว่ายังไม่มีตัวจำเป็นแนะนำให้เลือกสายนี้นะครับผมสำหรับอ่าใบนี้ใบที่สอง ในราคา หกร้อยสามสิบหก เหรียญ อ่า อันนี้ไม่แนะนำเด็ดขาดเลยไม่แนะนำ อันนี้ไม่แนะนำแนะนำมาเป็นบัตรสุ่มดีกว่านะครับผม แล้วก็มาเป็น กระดูกวิญญาณ อันนี้ครับผมที่แนะนำคือ สี่สิบแปด เพชร เราเลือกได้ว่าจะ ให้ตัวอะไร ผมแนะนำอยู่สามชิ้นนี้นะ สำหรับสายฟรีอ่ะ ไออันเนี้ยมันสุ่มครับ มันสุ่มแล้วโอกาสได้ซ้ำมันเยอะถึงว่ามันถูกกว่าครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าว่า เราพอมีเราก็เอาได้ครับใช้ได้คือที่แน่ๆเลยคือที่แนะนำก็คือ บัตรสุ่ม กระดูกวิญญาณครับผมสำหรับสายฟรีเพราะเราเพชรน้อย แต่ถ้าพอมีเพชรอยู่บ้าง อ่า เราเลือกสายอาชีพได้เลยครับผมใช้ การ์ดสุ่มอันนี้ อ่า ใช้สุ่ม เอส เอส อาร์ นี้นะครับผม อ่า ผม ไออย่างพวกกระดูกวิญญาณพวกนี้ผมมองว่าไม่คุ้มไม่คุ้มแพงไป พันพันแปดนี้คุณต้องมีถึงขั้นสี่พันเพชรนะครับผม <laughs> ถึงจะซื้อได้ สายฟรีผมว่าไม่น่าจะมีใครเก็บกระบี้กระบันเก็บถึงได้ถึงสี่พันเพชรหรอกครับผม ผมเองพันเพชรก็ไปแล้ววอส อ่ากระดูก เอส เอส อาร์ ไอ้ไม่ใช่ เอส อาร์ ตัวนี้ กระดูกส่วนหัวตัวนี้ ก็ไม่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 สมควรนะ ไม่ไม่ไม่น่าซื้อ
รถก็ไม่มีตังค์ไม่มีจะกิน
โอ้ ไม่น่าซื้ออะตัวเนี้ย เอส อาร์ เนี่ย เพราะว่ากระดูกส่วนหัวเราเราหาง่ายนะ พวกหมื่นปีพวกอะไรเราหาง่ายอยู่ อืม มันก็แค่หมื่นปีแล้วดาวเดียวด้วย ที่อื่นเยอะแยะ หาได้ที่อื่นเยอะแยะเลย อุ้ยปวดเดียว เพราะฉะนั้นจากที่ผมแนะนำก็คือจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ถ้าเหลือก็โอเค เอาไปสุ่มเล่นได้นะครับ แต่ตัวนี้แนะนำอยู่เนี่ย ถ้าเกิดมีนะ ถ้าเกิดมีพอนะไส้กรอกเนี่ยผมแนะนำเลย เพื่อฟุกครับผม เพื่อฟุกได้ของดีๆ โอเค อันนี้มาแก้ข้อแก้ไขข้อผิดพลาดนิดนึงนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ